สวัสดีครับ รีวิว Keeway Superlight นะครับ คันนี้รถจัดทรงนะครับ จัดทรงมาสวยๆนะครับ รถสะอาดนะครับ สีถัง เหมือนสีงานพ่นเองนะครับ เป็นงานดิบๆนะครับ ถ้าจะให้เนียนต้องไปโป๊ใหม่นะครับ ยางหน้าหลังเหลือนะครับ ไฟติดครบนะครับ เอกสารครบโอนภาษีหกหกนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ มีหน้าร้านชัดเจนนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนะครับ คันนี้สตาร์ทสองระบบนะครับ สตาร์ทมือ สตาร์ทเท้านะครับ ฟังเสียง ทีเดียวติดนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ คันนี้เป็นท่อเดิมผ่านะครับ ไฟท้ายแต่ง ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ถังแต่ง ท่อเดิมเป็นท่อผ่านะครับ ท่อคู่สวยๆนะฮะ เสียงกำลังพอดีนะครับ เครื่องเงียบดีนะครับ รถขี่ดีนะครับคันนี้ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ ขอบคุณครับ